สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะเบิ่งสะพานปลาบางสเหร่จ้า <laughs> แดดเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้แดดแดดพี่น้องฟ้าเปิดฟ้าแจ้งจ่างป่างมื้อนี้บ่มีเมฆมีหยังบังเลยจ้าแดด น้ำก็ลงอะพี่น้อง ว่าสิมาเลาะเบิ่งแต่ว่าลมลมแรงอยู่จ้าแต่ว่าแฮ่งแดดเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันลงไหมจ้าพู้นน้ำมันลงไป พู้นน่ะเห็นบ่น้ำลงพู้นน่ะ ลงไปจนไกลๆพู้นจ้ะพี่น้องกลางทะเลเลยจ้ะอืมมื้อนี้น้ำลงหลายมื้อนี้ เวลาประมาณนี้น้ำเพิ่นสิลงเนาะจ้ะเนาะพู้นพู้นไปไกลๆพู้นพี่น้องอืม ว่าสิย่างไปฮอดพู้นสิย่างบ่ฮอดดอกพี่น้องมันร้อนแดดคัก แดดทะเลมันละร้อนเนาะพี่น้องเนาะร้อนร้อนแสบ แดดแรงบ่แรงเบิ่งเขาเจ้าปลาหมึกมาตาก <laughs> ปลาหมึกมาตากแดด <laughs> เฮ็ดหมึกแดดเดียวเนาะพี่น้องจ้า <laughs> เฮ็ดปลาหมึกแห้ง <laughs> พู้นน่ะน้ำมันลงคักเลยพี่น้องเอ้ยลม ลมแรงแต่ว่าแดดร้อนแดดแสบ พู้นน่ะเห็นบ่พู้นน้ำลงไปไกลๆพู้นเรือจอดขะมอแขแมอยู่ กลางทะเลพู้นพี่น้อง ร้อนคักร้อนแน่จ้า ว่าสิมาย่างเลาะ จิบกาแฟเลาะนี่เนี่ยก็คือสิบ่แม่นท่าดอกพี่น้องเอ้ยร้อน <laughs> ลมก็เป็นหยังก็ลมลมทะเลมันก็ลมร้อนลมเหนียวเนาะพี่น้องเนาะยายนุชว่าดอกว่า